ขณะที่ย้อนกลับมาที่ประเทศไทย นายกรัฐมนตรีซึ่งเมื่อวานนี้ประชุมครม.เสร็จปุ๊บเรียกประชุมศบคชุดใหญ่ เพื่อจะประกาศมาตรการอย่างที่บอก ชะลอการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยว ในระบบ Test and Go แล้วก็ Sandbox ยกเว้น Sandbox ภูเก็ต ท่านก็อธิบายขยายความตอบคำถามสื่อสารมวลชน แล้วตอนท้ายนักข่าวก็ถามถึงกรณีที่ตกลงการปีใหม่ การเขาดาวปีใหม่ ยังจะจัดขึ้นหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ท่านนายกก็บอกว่าก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไปฟังนายกรัฐมนตรีพูดหลังการประชุมศบคไล่ตั้งแต่มาตรการที่ตัดสินใจฉุกเฉิน รวมถึงเรื่องปีใหม่เนี่ยนะฮะ
จะไม่ให้มีการลงทะเบียนเพิ่มอีกแล้ว ขณะเดียวกันก็ลองสอบถามไปว่าวันนี้ความพร้อมของเราที่จะรองรับมือถ้าสมมติมีการติดเชื้อในคน ที่เข้ามาแล้วกับคนใหม่เนี่ย ที่อยู่ ในกล่อง ขออนุญาตมาแล้วเนี่ยเราสามารถจะรองรับได้ไหมเขาบอกที่จะมารองรับได้ นะแล้วข้อสำคัญที่สุดก็วันนี้ก็คือในเรื่องของ ความรุนแรงเนี่ยค่อนข้างตีใจควบคุมได้อยู่โดยเฉพาะโอไมครอนนะมันติดเชื้อเร็วแต่มันรักษาง่ายกว่าและไม่มีผลกระทบรุนแรงถึงชีวิตมากนักในขณะนี้ คือต้องฟังทั้งสองทางกันทางหมอด้วยทางนั้นด้วยเราในเชิงบริหารนะเนาะนะ
นั่นหมายความว่าการปรับมาตรการคือหลังวันที่ 4 นี้ใช่ไหมคะ
วันนี้ตั้งแต่วันนี้ไม่รับแล้ว ไม่รับคนใหม่นะสำหรับคนไทยที่เข้ามาก็เช่นเดียวกันนะที่มีการยื่นไว้แล้วนะก็ต้องเข้ามาในระบบใหม่ก็คือกลับมาที่เดิมคือเรื่องของการกักตัวกันแบบนี้นะ
4 วันมันตรวจหาเชื้ออาจจะไม่เจอมันอาจจะหลบอย่างโอไมครอน
ก็ แหมคุณก็
ท่านนายกขายืนยันในเรื่องของการจัดงานปีใหม่
คือถามให้มันเอาแค่ตรงนี้ก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร นะไอ้ที่ว่ามันจะพัฒนาเชื้อโรคไปสายพันธุ์หรือจะรุนแรงขึ้นอะไรมันอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะตอนนี้ก็เราเป็นในเรื่องของเราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าโอไมครอนจะมาตอนนี้ไงเราใช่ไหมเล่า เพราะฉะนั้นสิ่งเราที่เราวางไว้แล้วเดิมแล้วเราเดิมเนี่ยมันเขาเรียกว่าพันธสัญญาเข้าใจไหม แต่เราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยของคนในประเทศเราต้องหามาตรการมาแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็ทำไง สถานการณ์ในช่วงนี้ถ้ามันยังคุกรุ่นอยู่แบบนี้ยังมีปัญหาตรงนี้เราก็ต้องแก้ไปตามลำดับปะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ
ในส่วนของประเทศไทยกิจกรรมต่างๆนี้ยังคงเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคะท่าน
ก็ยังไม่ได้งดเลยนี่
หรือว่า <laughs> <laughs> คะ <laughs>
<laughs> <laughs> นายกคะ ปีใหม่ <laughs> นายก
โดยรวมก็คือนายกรัฐมนตรีก็บอกเนี่ยนะคือนักข่าวถามถึงว่ามาตรการที่ประกาศโดยศบคชุดใหญ่เมื่อวานนี้ พูดกันตรงๆนักข่าวอาจจะถามว่ามันอาจจะเล็ดลอดอีกนะ
ค่ะ
ถ้าคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วแล้วจะเดินทางเข้ามาซึ่งเราไม่ได้ยกเลิกถูกไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีปัญหาว่าเขาก่อนหน้าก็เจอว่า PCR ที่วันแรกที่เดินทางมาถึงแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปเล็ดลอด
ป่วยแล้วก็เป็นโอมิครอน
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเอาตรงนี้ก่อนก็เพิ่มมาตรการไง
ค่ะ
หลักที่ยังยืนยันว่า Test and Go แล้วก็รวมถึง Sandbox ที่ ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว 200,000 ยังต้องให้เข้ามา ท่านนายกใช้คำว่าพันธสัญญาเดิมแปลว่าก็ตกลงกับเขาเอาไว้แบบนั้นก็ต้องเดินแบบนั้น
อืม ค่ะ
แล้วเพิ่มมาตรการเข้าไปซึ่งผมก็ขยายความตรงนี้
หมายถึงคุณลงทะเบียนไว้ Test and Go หรือ Sandbox คุณก็ได้เงื่อนไขเหมือนเดิม ถูกไหมฮะ
ค่ะ
Sandbox ใน 17 พื้นที่ท่องเที่ยว ถ้า Test and Go ก็คือ 63 ประเทศหรือเขตดินแดน วัคซีนครบ ตรวจก่อนเข้ามา PCR เข้ามาถึง ตรวจทันที และถ้าผลเป็นลบไปไหนก็ได้ แต่แน่นอน มันเคยมีกรณีว่าระยะฟักตัวของโอมิครอน ตรวจก่อนมาไม่เจอมาตรวจที่เมืองเรา1 วันก็ไม่เจอ แล้วมันไปเกิดขึ้นหลังจากนั้น ถูกไหมก็ถึงนำมาซึ่งมาตรการ
ค่ะ
ก็เพิ่มมาตรการเข้าไปก็คือว่า จะขอติดตามตัวแบบใกล้ชิดหน่อย ซึ่งยังไม่มีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมนะ
ค่ะ
และ ให้มาตรวจ PCR ฟรีวันที่7
คือตรวจเพิ่มอีก1ครั้งจากเดิมที่ตรวจครั้งเดียววันที่มาถึงใช่ไหมคะพออยู่ได้7วันเนี่ยจะตามมาตรวจอีก1ครั้งโดยที่ครั้งที่2ที่ตรวจเนี่ยทางรัฐบาลจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้นะคะ
นั่นแหละคือกรณีของ sandbox ก็ง่ายหน่อย
ค่ะ
เพราะ sandbox จะอยู่ในพื้นที่นำร่อง7 วัน ก่อนจะไปจังหวัดอื่นก็ตรวจ PCR อีกทีหนึ่ง
ใช่
แต่กรณีของ Test and Go ก็จะยากกว่า
ค่ะ
รอดูมาตรการของกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงสาธารณสุขต่อไปแต่หลักเป็นอย่างนี้ ขณะที่กลับมา ก็ยังไม่ได้งดอะไรนี่ก็หมายถึงกิจกรรมปีใหม่ คุณธนกรวังบุญคงชนะตอบคำถามแทนนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
คือนักข่าวถามมานะคะว่าเนี่ยองค์การอนามัยโลกเขาก็อยากจะให้เลื่อนการจัดงานเทศกาลปีใหม่เรื่องนี้ไทยจะอย่างไรกระทบกับไทยไหมคุณธนกรบอกว่ายังไม่มีอะไรต้องปรับแก้นะคะพิจารณาจากระบบสาธารณสุขเรายังรองรับได้อยู่และผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือดีตามมาตรการ COVID Free Setting
นี่ฮะ
จริงๆนักข่าวถามถึงเขาดาวพื้นที่กทมพื้นที่อยุธยาเลยนะคะคุณธนกรบอกว่าท่านนายกก็กำชับว่าประชาชนที่จะเข้าร่วมงานก็ต้องยึดมาตรการป้องกันตัวส่วนบุคคลก็คือ universal prevention นั่นแหละค่ะและผู้จัดงานก็ต้องมีความรับผิดชอบก็คือต้องมี COVID free setting วัคซีนครบ2เข็มคนที่เข้าร่วมงานก็ต้องเป็นไปตามจำนวนที่กำหนด
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ คือหลักเกณฑ์มันต้องเข้มข้นผู้จัดงานเองคุณธนกรก็บอกว่าต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
ค่ะ
ต้องไม่ลืมว่าปลายปีนี้ซึ่งก็อีกไม่กี่วัน มันจะมีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นมากมาย ท่านผู้ชมฮะ ยกตัวอย่างเช่นแบมแบมก็จะมา หรือกรณีอังเรียโบเชลลี่
ก็จะมาเขาดาวที่ภูเก็ตค่ะ
ก็จะไปที่ภูเก็ตถูกไหมฮะ นี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลยืนยัน ขณะที่อีกมุมหนึ่งเนี่ยน้องไบรท์ คุณธนกรบอกก่อนหน้าว่านายกรัฐมนตรีอยากเห็นคนไทยมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นไม่กี่วัน ก็ขอความร่วมมือ
ให้ประชาชนดูแลตัวเองในช่วงปีใหม่นะคะไปฉีดวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์แล้วก็ให้เคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคลใส่หน้ากากอนามัยค่ะคนที่จะจัดงานก็ต้องปฏิบัติตาม COVID Free Setting ตรวจ ATK มีผลฉีดวัคซีนก่อนจะร่วมงานนะคะร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆก็ขอให้ COVID Free Setting เช่นกันรวมถึงขอให้คนไทยชะลอการเดินทางไปต่างประเทศค่ะ